สวัสดีครับ ชื่อนายปิติพงศ์สุธนพงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าบอสครับ อายุ ยี่สิบสอง ปี ศึกษาอยู่ที่ม.บูรพา คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ครับ ตั้งแต่ช่วงมัธยมอะครับ ชอบที่จะร้องเพลง มันรักในการร้องเพลงอะไรเงี้ยครับ รู้สึกว่าการร้องเพลงมันเป็นการทำอะไรที่มันมีความสุข
Give you all I had and you toss it in the trash, you toss it in the trash, you did.
ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ให้กำลังใจฝากเชียร์ด้วย ผมก็จะทำเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อดรุตองค์ตระกูลอารีนะครับ ชื่อป๊อกนะฮะ อายุ สามสิบสี่ ปี ผมเองอยากจะปลด ล็อกตัวเอง เพราะว่าผมรู้สึกอคติกับการประกวด อีกส่วนหนึ่งก็คือ จากอาชีพเก่าผมก็คือร้องเพลงกลางคืนเมื่อก่อน ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ ทำได้หรือเปล่า ก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองด้วยเหมือนกัน ด้วยอายุที่เยอะกว่าน้องๆเขา
จากนั้น ฉันเหมือนเป็นคนใหม่ จากคุณไม่มีจุดหมายที่แล้วมา จากนี้ เธอทำให้ชีวิตฉันมีค่า
แต่ว่าอายุเยอะผมก็ยังมองว่าอาจจะมีดีเรื่องประสบการณ์นะฮะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ กับรายการ Hello Idol นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบญจมาศแสนศรีมนค่ะ ชื่อเล่นชื่อตวงค่ะ มาจากจังหวัดหนองคายค่ะ ก็เป็นคนเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดอะค่ะ แต่ว่าถ้าเวลาแบบ เวลาแบบสนิทกับคุยเวลาคุยกับเพื่อนสนิทนะคะ ก็จะแบบจะพูดเยอะเฮฮาปาร์ตี้เหมือนคนอื่นนะคะสำหรับหนูนะคะก็ถนัด ร้องเพลงค่ะ โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งนะคะ เป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบมีเสน่ห์แล้วก็อยากอยากจะอยากร้องแนวนี้มากเลยค่ะ
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
ก็อยากให้คนที่มามาชมเราอะค่ะ มาฟังเพลงลูกทุ่ง อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการฟังเพลงลูกทุ่งค่ะ
สวัสดีครับผมณพจน์ครับนายพศธรพลัมพักครับ ตัวผมเองนะครับเป็นคนขี้เล่นครับ ถ้าได้อยู่กับใครแล้วคนนั้นก็อาจจะแบบรำคาญผมไปเลยก็ได้ครับ <laughs> บางทีก็แบบว่าสนิทกันเร็วขึ้นครับ ด้วยความที่ว่าผมอาจจะเป็นคนที่อัธยาศัยดีมั้งครับ
จริงๆเธอนะเหรอเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตา
ยังไงนะครับก็ช่วยติดตามนักพจน์ด้วยนะครับ ให้เป็น แปด คนสุดท้ายใน Hello Idol ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศักดิ์ศรีรัศมีเข็มทีชินศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝนนะคะ นิสัยก็ร่าเริงค่ะ น่ารักยิ้มง่ายค่ะ
เธอเองจะรู้บ้างหรือเปล่า คำนั้นที่เธอพร่ำบอกฉัน มันเปลี่ยนชีวิตคนคนนี้ไง
ยังไงก็ฝากให้กำลังใจฝนด้วยนะคะ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ฝนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อชื่อจริงชื่อเสาสินมูลมาศนะครับชื่อเล่นชื่อว่าไมเคิลครับ ก็เป็นคนนิสัยอารมณ์ดีฮะตลกสไลด์สาระบ้างฮะ
หอม เอ่ยหอมดอกกระถิน
ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆช่วย สนับสนุนช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับผมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเนตรนภาริยบุตรนะคะ ชื่อเล่นชื่อพา อายุ สิบหก ปีนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารจังหวัดหนองคายนะคะ ก็สำหรับตัวเองแล้วเป็นคนชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยสนับสนุนให้เป็นคนกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบร้องเพลงมากค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาประกวดใน Hello Idol นะคะ
อยา ก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย
ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเชียร์ให้เข้ารอบแปดคนสุดท้ายนะคะ ขอบคุณค่ะ